สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับเมนูยำมะม่วงใส่หอยมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกันยำมะม่วงใส่หอยค่ะทุกคน จานมาเป็นหน่อยๆแก้เมื่อย <laughs> แก้เมื่อยไปช้อปปิ้งย่างจนวินค่ะทุกคนซื้อของหลายอย่างหลายแนว เตรียมเนาะค่ะเนาะเตรียมจะปีใหม่แล้วค่ะ บ้านยายเพ็ญน่ะ จะจัดงานปีใหม่ทุกปีนะคะ ทุกคนค่ะญาติพี่น้องก็สิมาหลายเนาะค่ะเนาะอ่ะพ่อลูกเพิ่นก็เตรียมล้างถังใส่น้ำแข็งเลยค่ะ ทุกคนเตรียมจัดนั่นจัดนี่ เพราะว่ามันจ่อมาแล้วเนาะค่ะเนาะทุกคน แก้เมื่อยก่อนเนาะค่ะ <laughs> แก้เมื่อยกินไปคุยไปเนาะค่ะเนาะนัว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 ปล่อยให้พ่อลูกเขาจัดแจงอยู่ทางคุณ <laughs> อืมยำมะม่วงใส่หอยก็เข้ากันดีอยู่เด้อค่ะทุกคนนัวนัวอืม ปีใหม่ ปีใดยายเพ็ญก็ตื่นเต้นทุกปีทุกปี <laughs> ตื่นเต้นทุกปี ตื่นขึ้นไปซื้อของแต่เช้าก็ยังบ่ทันได้ครบอยู่เนาะค่ะเนาะมื้ออื่นก็สิไปใหม่อีกอืมรุ่น รุ่นหยังบ่ติรุ่นของขวัญชิ้นใหญ่ปีใหม่ของยายเพ็ญสิได้บ่สมหวังบ่เนาะค่ะเนาะ <laughs> แม่นหยังบ่ติ <laughs> เดี๋ยวยายเพ็ญสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะลุ้นเด้อค่ะทุกคนตอนนี้ <laughs> อืมยายเพ็ญใส่อ่ะหอมหัวใหญ่เนาะค่ะเนาะอือคนหลายไปย่างหม้องไหนก็คนหลายผู้ใดก็เตรียมแนวอยู่แนวกินไว้สำหรับปีใหม่เนาะค่ะเนาะสามียายเพ็ญชวนไปช้อปปิ้งแต่เช้าเลยแล้วบ่มักแล้วบ่มักเอ่อไปช่วงบ่ายๆย้านย้านของขาดว่าซั่นว่าแม่นความเราทุกคนไปแต่เช้าของอยู่ของกินก็หลายหลายอืมของขวัญชิ้นใหญ่แม่นหยังวะติ ยายเพ็ญก็บอกสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะเนาะแต่อย่าว่ายายเพ็ญน่ะโอ้อวดหรือจังไหนเด้อค่ะเด้อยายเพ็ญก็ยังบ่ทันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือกันล่ะค่ะแต่ว่าเตรียม <laughs> เตรียมดีใจตื่นเต้นไว้ท่า <laughs> มีคนเพิ่นสิมาขายที่ขายทางให้เนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นก็มาถามแหละค่ะทุกคนยายเพ็ญก็สนใจอยู่สามียายเพ็ญเพิ่นก็รับฟังอยู่ค่ะตอนนี้พิจารณาอยู่ยังยังบ่ทันได้ตัดสินใจเป็นทางการยายเพ็ญก็เลยลุ้นนะคะทุกคนลุ้นว่ายายเพ็ญสิได้ที่ทางเพิ่มเติมบ่นะคะทุกคนคันได้ก็ถือว่าเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ <laughs> สำหรับยายเพ็ญทุกคนยายเพ็ญก็เลยลุ้นลุ้นลุ้นค่ะทุกคน <laughs> ก็ให้เป็นอย่างบุญเด้อเนาะก็อยากได้อยู่ค่ะทุกคนอืมเราก็ยังตัดสินใจอยู่พ่อใหญ่เราตัดสินใจอยู่ยายเพ็ญกับภาวนา <laughs> ภาวนายกมือใส่หัวอยู่เรื่อยค่ะทุกคน <laughs> ถ้ามันจะเป็นของเฮามันกับเป็นของของเฮาเนาะค่ะเนาะอืมรุ่นรุ่นรุ่นเพิ่นมาถามขายนาให้ขายที่นาหลายไร่เติบอยู่ค่ะทุกคนอืมสามียายเพ็ญกำลังตัดสินใจอยู่ว่าสิซื้อดีหรือบ่ซื้อดีแต่ว่าสำหรับยายเพ็ญน่ะอยากได้ <laughs> อยากได้เนาะค่ะเนาะคันได้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับปีใหม่ปีนี้ต้อนรับใส่ปีใหม่เลยล่ะค่ะลุ้นอยู่ว่าอย่าให้เราอ่ะคิดโดน <laughs> อย่าให้เราคิดโดนล้างถังอยู่หน้าบ้านหน้าโรงรถเรานั่นแหละค่ะกับลูกสาวเตรียมไว้ก็สิสั่งน้ำแข็งเข้าไว้แต่เนิ่นสำหรับเฉลิมฉลองปีใหม่กัน ถาม ถามเราเนาะ ว่าปีใหม่ตื่นเต้นบ่แต่ว่า ฉันไม่ตื่นเต้นพะนะว่าแต่ว่าบ่ตื่นเต้นแต่ว่าชวนยายเพ็ญไปช้อปปิ้งแต่เช้าๆ <laughs> ออกจากบ้านแต่เช้าๆค่ะทุกคน <laughs> ได้ของมาบ่แม่นน้อยๆก็ยังบ่ทันได้พออยู่ค่ะนี่
Yeah, I have special, yeah.
เพราะว่าบ้านยายเพ็ญน่ะจัดที่ปีใหม่ก็สิมี จับของขวัญนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะจับของขวัญนำนะคะ จับของขวัญแล้วก็เล่นเกมทุกปีนะคะทุกคน อ่ะ ลูกสาว ลูกสาวเราสิไปใส่ ลูกสาวยายเพ็ญเอารถออกไปทางไหน อืม เราจะรถไปล้าง พ่อลูกล้างรถต่อ อืม หอยมีแต่ตัวใหญ่ๆ นัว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  คน จะได้เบรกก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้จะเป็นการทักทายพี่น้องกับนี่แหละค่ะเมนูยำมะม่วงใส่หอยแมงภู่ นัว มาลุ้นซอยยายเพ็ญเนาะค่ะว่ายายเพ็ญจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่บ่เนาะค่ะ ยาย <laughs> เพ็ญอ่ะดีใจตื่นเต้นลุ้นๆเนาะค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียพลมนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย